คำที่จะเติมนะคะข้อหนึ่ง มีคำที่จะเติมข้อหนึ่งเราไปดูตัวเลือกที่จะเติม เห็นไหม งั้น ในข้อที่หนึ่ง เราดูนะคะในข้อที่หนึ่ง แล้วก็มีข้อที่สองเราเรียนลองทำดูซิว่าเราจะเติมยังไงเราจะเติมอะไรได้ นักเรียนลองดูว่าเราจะเติมอะไรลงไป ในอันที่หนึ่ง นั้นเราดูนะคะนักเรียนในโจทย์บอกว่า a female gorilla with her baby นักเรียนคะเรามีตัวเลือกนะคะ with her baby บอกว่ามีอะไรนะ female gorilla ใช่ไหมคะลิงกอริลลาเพศเมีย with her baby อะไรอะไร her back คะ อะไรอยู่ข้างหลังของหล่อนคะ เด็กใช่ไหม her baby แปลว่าอะไร female with her baby ลูกสิคะลูกลิงกอริลลาที่จะมีอะไรอยู่ด้วยคะอยู่บนหลังคะมีลูกน้อยอยู่บนหลังนะคะนักเรียนคะเราจะเคยเห็นลิงใช่ไหมลิงเขาวังก็ได้เขาวังเพชรบุรีครูเห็นบ่อยบ้านครูอยู่แถวนั้นนะคะ ถ้าเป็นลิงแม่ลูกอ่อนก็จะมีลูกติดสอยห้อยตามตลอดเวลาเขาจะไปไหนเขาจะห้อยจะโหนไงก็จะมีลูกอยู่นะคะ อ่ะทีนี้เราดูนะคะคำที่ให้มาเป็น preposition มี on มี above มี in มี through เราจะใช้อะไรดีคะ ใช่ค่ะข้อนี้เราก็ต้องใช้คำว่า on นะคะก็จะเป็น a female gorilla with her baby on her back นะคะ cradle a critically injured เอาละต่อไปนะคะโจทย์ค่ะ A 3-year-old boy fell into a gorilla exhibit at the ทีนี้เราก็มาดูตัวเลือกข้อที่2นะคะข้อที่2ก็จะมีคำว่า what whose which who เราต้องดูว่าเขาจะพูดถึงอะไร เขาจะพูดถึงอะไร นะคะ 3 year old boy ใช่ไหมคะ เราจะต้องมาดูคำที่มันขยายตรง 3 year old boy ตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนั้น 3 year old boy ตรงเนี้ยเราจะใช้คำอะไรขยาย เราจะใช้คำอะไรขยาย คำที่จะใช้ขยาย คำที่จะใช้ขยาย เขาให้มาสี่คำนะคะอาครูพับให้จะได้เห็นง่ายๆ ให้มาสี่คำ คือคำว่า what whose which แล้วก็ who จะขยายตรงนี้ค่ะ boy ขยายบุคคลใช่ไหมคะ ถ้าเราจะใช้คำที่ขยายบุคคล เราจะต้องใช้คำว่า who หมายถึงผู้ซึ่งนะคะ เด็ก3 ขวบเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บนะคะ ผู้ซึ่งทำไมตกลงไปในอะไรคะ ในการแสดงของอะไรคะ ของ กอริลลานะคะ นั้น exhibit exhibit ก็คือการแสดงนะคะ ตกไปในการแสดงก็อาจจะเป็นบ่อนะเดี๋ยวเรามาดูว่าโจทย์เขาว่ายังไงนะคะ เป็นบ่อใช่ไหมคะมาดูขวามือนะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่า the child who was walking in front of the display ค่ะ เด็กคนนี้ก็กำลังเดินอยู่ตรงที่มีการแสดงใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวเลือกข้อที่3ตัวเลือกข้อที่3ตัวเลือกข้อที่3มี sparingly absent-mindedly apparently cautiously ตัวเลือกข้อที่3จะเลือกอะไรดี เขาเดินอย่างไรคะ เขาเดินอย่างไร ตัวเลือกข้อที่3เขาเดินอย่างไร เขาเดินอย่างไร Climb on top of a planter and over a short fence แล้วก็ปีนขึ้นไปบนรั้วเตี้ยๆ เขาเดินอย่างไร อ่ะ เราต้องรู้ความหมายนิดนึงนะคะนักเรียนว่าเขาเดินอย่างไรคะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ถ้าข้อ2นะคะ absent minded absent minded เดินอย่างใจลอย อันที่หนึ่ง sparingly sparingly นี่หมายถึงแบบอย่างมีการบังคับอย่างมีการจำกัด อันที่สามนะคะ apparently apparently หมายถึงอย่างเด่นชัด อย่างชัดเจน ข้อที่สี่ cautiously cautiously หมายถึงอย่างระมัดระวัง ถ้าเขาเดินอย่างระมัดระวังเนี่ย เขาจะตกไหม จะตกไหมคะ ไม่ตก เพราะฉะนั้นเขาน่าจะเดินยังไงคะ เดินใจลอยไหมคะ The child who was walking in front of the display climbed on top of a planter. เขาเดินยังไงคะนักเรียนไม่ใจลอยนะเพราะเขาตั้งใจเลยล่ะ เขาทำไมคะ เขาซนไงนักเรียนเขาซนเขาทำไมคะเขาก็ปีนขึ้นไปไงนักเรียนดูสิตรงคำว่า planter and over a short fence ปีนขึ้นไปเลยล่ะ ใช่ไหมเขาปีนขึ้นไปเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เขาก็ ใช่นะคะแล้วเราต้องดูนะคะนักเรียนนะว่าเอาตัวไหนดีอ่ะเอาตัวไหนดี ให้ดูตัวเลือกทั้ง3และข้อ4เลย ให้ดูทั้ง3และ4นะคะดูในสไลด์ตัวเลือกนะคะ ในตัวเลือกข้อ4ที่สไลด์ค่ะ ตัวเลือกข้อ4นะคะมี diving tumbling bouncing แล้วก็ laughing ดู แล้วได้ลองทำของตัวเองก่อนนะคะ Apparently apparently ในข้อ3นะคะแล้วก็มาข้อ4 cautiously ทีนี้ตัวเลือกข้อที่4 diving diving คือการดำน้ำนะเดี๋ยวเราแปลก่อนก็ได้แล้วเราค่อยเลือกเติม tumbling tumbling ก็คือถลา ถลาหรือหกเขมรนะคะ ส่วน bouncing นี่ก็คือ bouncing จะหมายถึงยังไงดีอะ หมายถึงกระแทก laughing ก็คือ หัวเราะไม่ใช่ละนะคะ อ่ะทีนี้เราดูข้อ3นะคะข้อ3เราจะเติมอะไรดี ข้อ3เราจะเติมอะไรดี ข้อ3 The child who was walking in front of the display ข้อ3นะคะเราก็เติมตัวเลือกที่3นะคะก็คือ apparently นะคะเขาก็เดินไปตรงที่มีการแสดงใช่ไหมคะ apparently อย่างเห็นได้ชัดนะคะเขาทำอะไรคะนักเรียนเขา ปีนนะคะไปขยายตัวนี้ค่ะ climb on top of a planter and over a short fence แล้วก็ข้ามไปที่รั้วเตี้ยๆนะคะข้อ4นะคะเมื่อไปถึงตรงรั้วเตี้ยๆแล้ว into the pit เขาทำอะไรไปที่ pit pit ก็คือ หลุมใช่ไหม เขาทำอะไรที่ pit คะนักเรียนเขาก็ ถลานะคะตกไปในหลุมมานักเรียนในหลุมหรือในคอกนะคะในหลุมหรือในคอกนะคะนั้นข้อ 4 ข้อ 4 ตอบข้อ 2 นะคะ tumbling เขาถลาหรือหกเขมรตกลงไปในหลุมที่มีการแสดงนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะเมื่อตกลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้น There were seven มีอะไรอยู่ที่ exhibit seven อะไรคะ ตัวเลือกข้อที่ 5 ใช่ไหม5 กับ 6ตัวเลือกข้อที่ 5 ในหลุมใน pit นั้นมีอะไร Children Zookeeper ต้องมีกอริลลาแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นข้อ 5 ตอบข้อ 3 นะคะ ตกลงไปในหลุมซึ่งมีกอริลลาอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะคะต่อไปต่อไป ต่อไป One of the gorillas เมื่อกี้กล่าวว่ามีอยู่ 7 ใช่ไหมคะ มีอยู่ 7 ตัวหนึ่งในจำนวนนั้น 7 year old Western Lowland นี่ อายุ7 ปีนะคะ7 ขวบ เขาได้ทำไมคะ ข้อ 6 มาดูข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ตรงนี้เป็นอะไรนักเรียน บินติจัว ชื่อนะ ชื่อของเจ้า seven year old Western Lowland Gorilla ตัวนี้ใช่ไหมคะ เอองั้นข้อ 6 ข้อ 6 เรามาดูตัวเลือกข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ค่ะ Named naming to be named named ใช้ว่าอะไรคะ ชื่อว่า ชื่อว่า ถูกเรียกชื่อว่า named ใช้ข้อนี้ค่ะ ตอบข้อนี้นะคะ named ชื่อว่า ตัวที่7ชื่อว่า เห็นไหมคะ seven year old Western Lowland ตัวนี้ named ชื่อว่า Bindi Jua pick the injured boy up ก็ ยกเลยนะคะ ช่วยยกตัวของเด็กผู้ชาย injured ที่ได้รับบาดเจ็บ and held him in her arms กอริลลานี่จะเหมือนคนนะ ดูดีๆนะ เหมือนนะ เดินอะไรก็เหมือน จะกินอะไรก็ใช้มือหยิบกินนะ เหมือนเลยแหละ ก็อุ้มเด็กไว้นะคะ ในอ้อมแขน She then carried him to a door แล้วก็พามาที่ประตูนะคะ ตรงนี้ข้อ 7 นี่ให้คำ relative มาทั้งหมดคำ relative เมื่อกี้เราใช้ who แทนคนใช่ไหมคะ ทีนี้ ทีนี้เราต้องการอะไร ถ้าเราใช้ who เนี่ย มันจะแทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่เป็นคนนะคะ who นะคะ which นี่ใช้กับสิ่งของแล้ว where ล่ะคะ ใช้กับสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่า where นะคะ ข้อนี้เราใช้ where เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าบอกว่า she then carried him to a door where ที่ซึ่ง แปลว่าที่ซึ่ง ที่ซึ่งอะไร ที่ซึ่ง where เห็นไหมคะ where ที่ซึ่ง zookeepers เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ were able to สามารถ enter เข้าไปในหลุมนั้นในคอกที่มีการแสดงนั้น and take the boy away แล้วก็พาเด็กผู้ชายคนนั้นออกไปได้นะคะ ต่อไป She was very gentle เล่าให้ฟังว่า she หรือกอริลลาเนี่ย โอ้โห แบบ gentle มาก ๆ นะคะ and อะไร and อะไร ตัวเลือกข้อที่ 8 was very gentle ข้อที่ 8 นะคะ ตัวเลือกข้อที่ 8 responsive respondingly respond responded นักเรียนสังเกตจะให้คำคล้ายๆกัน มีข้อสังเกต มีข้อสังเกตค่ะ เมื่อกี้นี้เขาใช้ past tense ใช่ไหมคะ ใช้ past tense ใช่ไหม past tense คือใช้คำว่า she was very gentle she was very gentle ใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาใช้ past tense ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าตรงนี้เป็น past tense นะคะ มี and เชื่อม มี and เชื่อมนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น past ด้วย เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะเลยถ้าเรารู้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น was ถูกไหมเป็น past นี่พอใช้ and เชื่อมเนี่ย ข้อ 8 เนี่ย เราก็ต้องเลือกคำที่มันเป็น past ด้วยเหมือนกันนะ อันไหนที่เป็น past คะนักเรียน ข้อ 4 ค่ะ คือ responded ตอบ responded เนี่ยจะบอกเรานะคะ หมายความว่าอะไรคะเจ้าลิงตัวเนี้ยอ่อนโยนแล้วก็ตอบสนองนะคะ responded ตอบสนองราวกับ maternal way maternal way ก็คือราวกับเป็นแม่เลยทีเดียว maternal way นะคะ ตอบสนองเด็กเด็กคนนี้ราวกับเป็นแม่เลยทีเดียวประมาณนี้นะคะ สังเกตนะคะคำข้างหน้าเป็น past ใช้ was นะคะ เมื่อใช้ and เชื่อมคำกริยาที่ตามหลังมาก็ต้องเป็นอดีตด้วยก็เลยใช้เป็น responded นี่คือวิธีที่จะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกคำตอบนะคะ เพราะว่าคำตอบในข้อ 8 เนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันนะคะแปลเหมือนกันความหมายรากศัพท์เดียวกันก็คือตอบสนองนั่นเอง แต่เราเลือก responded เพราะว่าโจทย์ข้างหน้าเป็น past tense นะคะ ต่อไป Maternal way ก็คือแบบดูแลราวกับเป็นแม่เลยทีเดียว Said exhibit curator Melinda Pluett Jones ก็คือผู้ดูแลนะคะ The boy was hospitalized เด็กก็ได้รับการดูแลนะคะ ดูแล hospital โรงพยาบาลใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกริยานะคะ ได้รับการดูแลรักษา in ข้อ 9 ค่ะ condition condition ก็คือสถานภาพนะคะในข้อ 9 เดี๋ยวครูดูตัวเลือกข้อ 9 ข้อ 9 มีอะไรบ้าง ข้อ 9 ข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 ข้อ 9 นะคะ มีคำว่า critically critic critical แล้วก็มีคำว่า critics คำนี้นะคะ รากศัพท์ก็คือคำว่าวิกฤต วิกฤต ในสภาวะวิกฤตนะเราต้องการคำที่จะมาขยายคำว่า condition ต้องการมาขยายนามคำว่า condition ว่าเด็กคนนี้ได้รับการดูแลอย่างดีในสภาวะวิกฤตนะคะ สภาวะวิกฤต condition เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นคำ adjective คำที่เป็น adjective ขยาย condition ถ้า ly นี่ไม่ใช่ ly นี่จะเป็น adverb นะคะคำตอบก็คือข้อ 3 critical นะคะ in critical condition เสร็จแล้วนะคะ at Loyola University at อันนี้ in critical นะคะ เป็น adjective ขยายตัวนี้นะคะ in critical condition at Loyola University medical อะไร อยู่ในสถานพยาบาล medical อะไรคะในข้อ 10 เออไหมข้อ 10 นะคะ 13 medical อะไรคะ center คำตอบก็คือข้อ 1 ค่ะ เรียกว่า medical center นะคะ medical center คือศูนย์การแพทย์ ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยโลโยลานั่นเอง อ้าว เรียบร้อยแล้ว 10 ข้อ อันนี้ยากไหม ไม่ค่อยยากใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยยาก เพราะว่าบางทีเราอ่านรวดเดียวเนี่ย เวลาเราทำข้อสอบนะเรียนนะ เนี่ยเราอ่านไปหนึ่งรอบก่อนเดาว่าเออเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ แล้วก็มาดูตัวเลือกทีหลังนะ แล้วก็ลองแปลดู อันนี้ไม่ค่อยยาก ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เป็น reading เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูก่อนนะคะ เป็น